ลูกค้าดีนะครับ เราคิดว่าดี ยอดสั่งซื้อเยอะนะครับ จ่ายตรงเวลาไม่มีผิดเลย แต่เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อน ไม่มีหน้าร้าน เอาละสิ ไม่เห็นภาพใช่ไหม วงเงิน หนึ่งล้านบาท ไม่มีหน้าร้านจ่ายดีมาตลอด เราจะรู้ได้อย่างไรอะถ้าวันหนึ่งเกิดล้มขึ้นมา ท่านยึดอะไรครับ ไม่มีอะไรให้ยึด ถูกไหมครับ เพราะไม่มีอะไรให้เห็น เดี๋ยว ผมว่ามันเพี้ยนตั้งแต่ตอนให้วงเงินเครดิตละ วงเงินเครดิต หนึ่ง ล้านบาท ท่านเอาเกณฑ์ไหนมาชี้วัด ใครจินตนาการเข้ามา ผมเดานะ มันอาจจะเริ่มจากน้อยๆ แล้วก็เยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น ปัญหาคือไม่มีเกณฑ์ในการกำหนด credit limit ของลูกค้า และไม่มีการรีวิวลูกค้าเก่าประจำปี รายนี้ท่านคงต้องกลับไปดูครับ งบการเงินมีทรัพย์สินอยู่เท่าไหร่ความสามารถในการดำเนินธุรกิจ ผลกำไรตอบแทน ท่านจะเคาะออกมาเป็นนโยบายเครดิตอย่างไร มีแผนก่อนมีแผลครับ
โฟกัสลงทุนเพิ่มความรู้ เรียนรู้อบรมสัมมนาวางระบบ สนใจเพิ่มทักษะพัฒนาองค์กร ติดต่อสอบถามได้ที่ คิว อาร์ Code